Week เนี่ยเอ่อเท่าที่ดู schedule sheet ของผมทั้ง week เนี่ย มันมีอะไรให้ทำเยอะ ผมก็เลยคิดว่า จะทำ vlog week ฮะ จริงๆผมอยากทำ vlog week มานานแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเลย เพราะว่าชีวิตในหนึ่ง week ของผมอะวันทำงานก็ไม่มีอะไรนอกจากนั่งทำงาน แต่ว่าวันอาทิตย์อะผมมีงานฉายหนังลิงคลิกต้องไปทำงาน แล้วก็พุธมีถ่ายงานนอกสถานที่พฤหัสก็ลาครึ่งวันไปงานแถลงข่าวเลยรู้สึกว่า เออ week นี้น่าจะมีอะไรให้ดูเยอะก็เลย จะทำ vlog week ฮะ ซึ่งตอนเนี้ยก็เข้าสู่เที่ยงคืนวันจันทร์ละ ชีวิตวันจันทร์ก็คงไม่มีอะไรมากก็แค่อยู่ออฟฟิศแล้วก็เตรียมนู่นเตรียมนี่สำหรับงานวันอาทิตย์ แค่นั้นแหละ ถ้าคลิปเสร็จผมก็จะนอนละ น่าจะได้ที่แล้วล่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมนอนก่อนละกัน เจอกันตอนเช้าครับผม บาย เอาข้าวไข่ดาวไม่สุกสองฟองครับผม ได้แล้วคอยช้อนมาสามช้อนว่ะ เอาช้อนไหมโอเคกินข้าวก่อนนะอืมอืมผมมันก็เชฟต่อนะฮาร์ดดิสก์บูมบูนใช่ไหมตอนที่เท่าไหร่นะ
ถ้าบูมบูมใช้ตอนเจ็ด
ตอนเจ็ดอ๋อแบบนะ ผม backup ไปแล้วนี่หว่า อยู่ลูกนี้ครับผม
แล้วแล้วตัว เอ็ม อี ญี่ปุ่น
เอ็ม อี ญี่ปุ่น
หรือว่าส่งไปให้พี่ออย
เอ็ม อี ญี่ปุ่นอยู่ลูกนี้ หมดแล้ววันจันทร์ <sighs> ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้แหละ ที่ต้องใส่แมสไม่ใช่อะไรนะ ซอยถนนฝุ่นเยอะฮะ ก็เลยต้องใส่แมสไว้ก่อน ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง แล้วเดี๋ยว เจอกันวันอังคารนะผม ไปละ ก็เดี๋ยววันอังคารนะผมไปโรงหนัง ไปเช็คสถานที่ ก่อนอีเวนต์วันอาทิตย์ โอเคว่าไปอังคารเลยแล้วกัน ชิ้นเล็กขีดหนึ่งครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเลือกนอกสะโพกก่อน
เลือกเลยเลือกเลยเลือก
อืม
ป้าเรียงเลย
ได้ฮะ
เพราะว่ามันหมดเยอะ
งั้นชิ้นนี้เอาสะโพกนี้ก็ได้
ได้
ข้าวเหนียวด้วยนะฮะห่อหนึ่ง
เหนียวห่อหนึ่งสี่ห้าลูก
ครับผม ระหว่างรอรถนะ ก็กินข้าวเช้าสักหน่อย คือผมไปเซ็นทรัลเวิลด์ตอนเก้าโมงครึ่ง แล้วทีเนี้ยผมตื่นไวกว่าที่คิดก็เลยกินข้าวเช้าสักหน่อย ร้อนใครผ่านมาแถวอ่อนนุชสี่หกหรือศรีนครินทร์สามแปดสี่สิบอะ มากินได้นะไก่ทอดชากังราวอร่อยมาก ร้อนเลยนะเนี่ย ข้าวเหนียวหมดแล้วนะ เหลือไก่ สั่งมาเยอะ บอกก่อนว่าไก่ร้านเขาอะขายดีมาก ก่อนเที่ยงก็หมดแล้ว ยังไม่ได้รีวิวเนื้อสะโพกเลย ดูความฉ่ำของเนื้อนะ โคตรดี โอเค ถึงเซ็นทรัลเวิลด์ตอนเก้าโมงสิบหก เวลาไปซื้อกาแฟ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟตรงนั้นฮะ เอ่อ ชาตรามือ โอเค สั่งกาแฟแล้วนะ คิวสามสิบเก้า
Five minutes later.
ใส่ถุงด้วยได้ไหมฮะอ๋อครับผม อ๋อไม่ถุงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ นี่ป่ะ ช็อกโกแลต เออ เสร็จไวแล้ววันนี้ กินข้าวเที่ยงกันฮะ อืม เอาจริงกูอิ่มกว่าข้าวเช้าอยู่เลย โอเคกูรู้ว่ากินอะไรลอยโยมาไหมเดี๋ยวให้มันมาดูเมนู โอเค มื้อเที่ยง is coming แล้วมึงก็น้ำซุปเนี่ยลดลงไป แล้วมันจะค่อยๆงอกเว้ยไปเซเว่นเซนกันต่อ เมนูและคอมเมนต์ของเซเว่นเซนช่วงนี้นะ มะม่วง ช็อกโกแลตดูไบแล้วก็ เบอร์เกอร์
ขนมแจ๊ะ
เออ ขนมแจ็ค จิ้มซอยดิ
เป็นรสชาติเค็มๆเลย
สตรอเบอรี่ เยอะเกือบแล้วนึกว่ามันซอสมะเขือเทศ
เออครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
แซ่บ
วิปครีมแต่ว่ากลับไปเป็นไอติมมันไม่ใช่ขนมปัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมปังขนมปังอันนี้อะไรอันนี้
อันนี้เหรอ
นี่นี่สับปะรด
กล้วยกล้วย กล้วย กล้วย
โอ้
คุ้มละร้อยสี่เก้าอ่ะ
เออเออเออคุ้มนะ
เออ มะม่วงโอเคเลย ที่ผมกินอ่ะมันเป็น เป็นไอติมมะม่วงกะทิ มันจะออกเปรี้ยวๆแล้วก็มีมันๆกะทิด้วยนะข้าวเหนียวใบเตยอ่ะ กะทิเป็นแบบอบควันเทียนด้วยนะ อันนี้พิสตาชิโอ โหอย่างแข็งพิสตาชิโอมันมาก
เอ้ยกูสั่งเบอร์เกอร์มากินแต่สแน็คแจ็ค
ร่วมหามาก็สุกไม่สุกครับ
สุกสิครับ
มีเดียมเร
ไก่มันสุก medium rare ได้ไง ไอ้เนื้อแม่งเนียนเหมือนไก่เลยวะ
อ่า สุกนะฮะรสชาติเป็นไงบ้างครับเชฟ
โหเย็นชื่นมากเลยครับ ผมไม่ได้กินตอนที่มันทำที่มันเป็นไก่ทอดออกมาก็เลยไม่รู้ว่ารสมันเป็นยังไงแต่อันนี้มันแบบว่า มันจะเค็มๆ
หรอวะ
เออลองลองลองแบบเออมันจะมันจะไอไอไอตรงกรอบๆข้างนอกมันจะเค็ม
อ่า
มันมันไม่ มันไม่มันไม่เหมือนมันไม่ใช่มันไม่เหมือนรสชาติไก่ทอดเลยบอกไม่ถูกว่ามันคือรสชาติแบบไหน
เออ
อุ้ยแต่มันรสชาติแบบมันคือออกออกเป็นของคาว
วานิลา เออ
แต่ว่าไอติมอะไอติมอะเป็นวานิลา
ไอติมวานิลาแต่ว่า crumble ที่มันหุ้มที่มันเหมือนไก่ทอดอ่ะมันจะเค็มๆ
เออ เออ ใช่ใช่
ไม่เร็วไม่เร็ว
ก็โอเคอร่อยดี ใช้ได้จบงานนอกสถานที่วันนี้นะฮะโอเควันนี้ว่าจะทำคลิปกินมาม่าน้ำเย็นสักหน่อยนะมือถือยังชาร์จอยู่เลย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้ลงวันพุธนะก็เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้นี่นะฮะในการแบบว่า ยึดกับกล้องเพื่อถ่ายนะคือปกติอะไอ้ ขาตั้งแบบยึดกับโต๊ะผมจะใช้กับพวก งานอาหารที่ ถ่ายข้างนอกซะมากกว่าแต่ว่าคราวเนี้ย มาม่าน้ำเย็นอะผมมันทำในนี้ได้ไง มันไม่ต้องจุดแก๊สจุดอะไรดังนั้น ผมจะติดแม่งตรงนี้เลยไอ้ตัวนี้ผมซื้อมาตอน ปีใหม่ฮะราคาก็ เกือบหนึ่งใบเท่าเนี่ยแต่ว่าคุ้มนะเพราะว่าวัสดุมันแข็งแรงมากเป็นเหล็กเป็นอะไรอ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมเริ่มหัดใช้มันใหม่ๆผมนี่คือแบบออกอะไรกับมันเยอะมากอ่ะคือถ้าเป็นของราคาร้อยสองร้อยอ่ะมันหักคามือผมแน่ๆ โอเคเดี๋ยวผมต้องใช้กล้องนี้เซตมุมแป๊บนะมุมประมาณนี้ก็น่าจะโอเคละ แล้วเดี๋ยวผมเปิดไฟอัดเอา เออผมเทสไฟไปด้วยเลยดีกว่า ไหนดูสิ ไฟไฟไฟ เฮียโตเบี้ยวหนึ่ง คีย์บอร์ดเบี้ยวด้วยสัส เออมุมประมาณนี้ก็น่าจะได้ เออมุมประมาณเนี้ยได้ละโอเค เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายจริงละ ทำไมไม่ สามสองหนึ่ง เดี๋ยวเปลี่ยนมุมนะก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นถ่ายหน้าผมตอน ยกบะหมี่ดังนั้นผมก็จะใช้อุปกรณ์สองอย่างก็คือไอ้ตัวนี้หนีบกับ หน้าจอคอมเป็นขาตั้งนะ แล้วก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ย หนีบกับ มือถือ ซึ่งผมก็ต้องเอา ไอ้สองตัวเนี้ย ประกอบเข้ากันก่อน work แหละ แล้วก็ เอนลงให้มันถ่ายแนวตั้งได้นะ ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์พอสมควรนะว่าพอมันเอนปุ๊บ มันต้องยังไง เดี๋ยวหนีบกับ ด้านข้างของโน้ตบุ๊กแทน อืม ก็ work นะแต่ว่ามันค่อนข้างจะหนักพอสมควรดังนั้น คือถ้าผมปล่อยมือมันโครมลงมาแน่ๆดังนั้น เอาไงดีวะเอาขายนี่ประคองน้ำหนักหน่อยแล้วกัน ชะดานนี่เรียบร้อยอยากรู้ไหมว่าตอน setting เป็นยังไงเดี๋ยวหยิบ iPad มาถ่ายแป๊บนึงหนึ่งสอง แต่มันก็ไม่ใช่มุมที่ผมอยากได้เท่าไหร่เพราะว่ามันต้องกดลงกว่าเนี่ยให้มันเห็นทั้งตัวผมแล้วก็ตัว มาม่าด้วย งั้นผมก็ต้องปรับอีกนิดนึง หรือไม่ไม่ว่าจะต้องซูมเอาลง ไม่สามารถซูมโอเค อาจจะต้องไกลๆหน่อย นะสามสองหนึ่ง วันพุธแล้วนะฮะ <coughs> เออ โอเค <coughs> เดี๋ยวเนี้ยผมมีไป block shot งานงานหนึ่งที่สตูดิโอเคผมแล้วก็ได้พี่ถ่าย ทุ่มทุนสัมภาษณ์ในเจฮีโร่ด้วยเฮ้ก็คือ ไปทั้งงานลานงานหลวงเลย <laughs> ก็เดี๋ยวตอนเช้าก็ เข้าออฟฟิศมาเคลียร์อะไรนิดหน่อยแบบ set content ที่จะลง YouTube ของสัปดาห์เนี้ยเพราะว่าผมโหลดมาหมดแล้วเช็คอะไรก็อืม ตามนั้นแหละฮะ ถึงแล้ว ได้เวลากินข้าว เอาข้าวหมูกรอบพิเศษไม่ใส่กุนเชียงกินนี่ครับผม หมูกรอบไม่ใส่กุนเชียง พิเศษ ครับผมหมูกรอบอย่างเดียวข้าวหมูกรอบมาแล้วนะฮะ นี่ร้านโปรดผมเลยตอนนี้ อยู่ตรงสี่แยกช่องเก้าสมทนะมาซื้อได้ ขอบคุณมากครับผม มีมีน้ำซุปด้วยอาจจะต้องเบิร์ดอีกชามว่ะกูกูหิวมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวขอเพิ่มอีกจานหนึ่งได้ไหมฮะหมูกรอบพิเศษเหมือนกันไม่กุนเชียง ขอมาครับผม อืม สวยเหรอเออผม คำหนึ่ง เออ อร่อยว่ะ ดูผิวหมูกรอบนะ ไม่น่าเห็นว่ะ เกียงสองจาน ปะทำงานต่อ อ่าคิดเงินครับผม block shot งานการ์ตูนข่าวเรียบร้อยก็เหลือสัมภาษณ์พี่ลักกี้แล้วก็ พี่ลักกี้พากเสร็จเมื่อไหร่ลงมา นั่ง สัมภาษณ์เลย แล้วก็หมดแล้ว วันพฤหัสนะฮะ ก็วันนี้มีประชุมเช้ามากก็เลย ต้องมาออฟฟิศเช้าเป็นพิเศษ นี่นะ หมูปิ้ง เป็นร้านโปรดผมเลย แต่ ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เพราะว่าปกติเขาขายหมดเร็วมากฮะ ก็คือหมดเร็วกว่าไก่ทอดอีกอะเก้าโมงสิบโมงก็หมดแล้วเนี่ย แต่ดีที่ผมมาตอนเก้าโมงนิดๆ ทำงานที่เรารักกันฮะ กินข้าวค่อยว่ากัน อยู่ว่ะ อืมเขาไม่ได้เคลมนะว่าเป็นหมูปิ้งโบราณ แต่ก็เป็นหมูปิ้งติดมันที่แบบว่าดีอะ มาละห้าบาทแล้วมันพอดีคำดีอะชอบ ซื้อได้นะปากซอยสุภาพงษ์หนึ่งแยกหก อร่อย
Two hours later.
โอเค ก็หลังจากที่ประชุมงานแล้วก็ เคลียร์งานนี้หน่อยๆเสร็จ ช่วงบ่าย เดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันฮะ งานแถลงข่าว meeting ของมิยาโอจิฮิโรชิวีสามเคก็เดี๋ยว กินข้าวกันฮะ กินข้าวหน้าปากซอยนี่แหละ ง่ายๆถูกๆมื้อเที่ยงวันนี้นะ ข้าวขาหมูเนื้อหนังพิเศษ จุกๆปะงานงานจะตรงนั้นพอดีพี่มาเร็วไปหน่อยไปดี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  มา อ๋อได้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 ครับ วันแรกของการตัดคลิปสัมภาษณ์พี่ลักกี้ ก็เดี๋ยวให้มาตัดต่อเอาวันอื่นต่อละกัน ขอนอนก่อน ก็คลิปเนี่ย on สิบเก้า เมษายนนะ ซึ่งแน่นอนว่าผมก็ต้องมีบางวันที่ผมต้องเบรกโปรเจกต์เนี่ย แล้วก็ตัด vlog vlog week เองเนี่ย ให้มันจบ โอเค ว่าเป็นวันศุกร์ฮะ ไปละ bye โอเค วันศุกร์แล้วนะฮะ ค่ากินข้าวผมจะแบ่งเป็นรายสัปดาห์ไงว่า สัปดาห์นี้กินได้เท่านี้เท่านี้นะ เพื่อเป็นการแบบว่าไงบริหารตังค์ซึ่งผมจะนับยอดก็คืออาทิตย์ถึงเสาร์ไงและตอนเนี้ย มันก็เป็นช่วงท้ายๆแล้ว ผมเหลือตังค์กินอะไรไม่ค่อยเยอะดังนั้นผมจะ save งบด้วยการ กินข้าวไข่ดาวฮะง่ายๆ มาแล้ว เอาจริงป่ะข้าวไข่ดาวมันก็เป็นอีกหนึ่งในอาหารที่ฮิวใจของผมเหมือนกันนะ แบบว่าไงอะ วันที่แบบว่าไม่มีตังค์แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรดีเงี้ย ข้าวไข่ดาวนี่คือแบบ the best ของผมเลยนะ มันจะเค็มไปไหมวะ ฮัลโหล แผ่นดินไหวนะตอนนี้ คือตอนนี้ผมนั่งคุยกับเพื่อนที่ทำงานที่อื่นเขาบอกว่าแม่งก็ประสบภัยเหมือนกัน บ้านสั่นเนาะของกูมันไม่เชิงสั่นมันเหมือนโครงเคลงโครงเคลงไอ้เหี้ยช่วงเวลาชิบหายนะ สิ่งแรกที่ผมหยิบมาเลยก็คือแท็บเล็ต งานอยู่ในนั้นฮะ ขอบคุณฮะ ข้าวเย็นนะ เดี๋ยวกินข้าวกันนะ เฮีย พอมีมาตรงนี้แล้วเหมือน setting เลยวะผม request เขาว่าขอเป็นเนื้อติดมันนะ ที่จริงวันเนี้ยเอ่อ แม่ผมอยากให้กลับไปอยู่บ้านไงเพราะว่าตึกหลายๆตึกในกรุงเทพก็เริ่มร้าวไงแล้วทางแบบตึกออฟฟิศผมด้วยแต่ วันนี้ผมมีงานฮะ กลับไม่ได้จริงๆเลยต้องอยู่ต่อนะ ต้องลองผมก็แบบร้านข้าวแกงอยู่ ปากซอยสมาคมอย่างเงี้ยผมมาไม่กินได้ อร่อย คือต้องสู้ออกไปอะเนาะ
ก่อนนอนก็ ใส่เกงตัวนี้แหละ แล้วก็ ของสำคัญใส่ในกระเป๋าหมดละ ก็ถ้าเกิดนอนนอนอยู่แล้วเกิดเรื่องอะไรก็ ลุกขึ้นหยิบกระเป๋าใส่รองเท้าแล้วเดินออกได้เลย
เออวันเสาร์ ช่วงเช้าจะค่อนข้างขี้เกียจนิดนึงก็เลยซื้อข้าวกล่องเซเว่นมา คือถ้าเป็นเวลาที่ผมตื่นสายกว่าเนี่ยผมก็จะแบบว่ากินข้าวอีกทีคือเที่ยงอะไรเงี้ย เห็นบิลค่าไฟเดือนนี้แล้วก็นะ เลยมานั่งตากแอร์ที่มีเสือ โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันอาทิตย์ที่แสนสดใสนะครับ วันนี้ Link Click รอบสื่อ เอ้ย ไม่ Link Click Special Screening ของภาค Bridal Arc นะ ไป on หน้างาน รอแก๊ปอยู่ฮะเนี่ย มากี่โมงวะ มาถึงเซ็นทรัลแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นเจ็ด ที่โรงหนัง คือจริงๆอ่ะ เออ คุณโนมเขานัดเที่ยงครึ่ง แต่ผมมาถึงก่อนไง เลยติดจมูกว่า อ๋อชู <sighs> โอเค เสร็จงานแล้วครับผม และนี่ก็คือ VLOG WEEK ทั้งหมด จันทร์ถึงอาทิตย์นะ โอเค ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ กดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ บายแล้วครับผม บาย